สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาสอนวิธีการดัดแปลงเนาะเก่งจะเจาะสายกระเป๋าเพิ่มนะคะ เป็นสายของคาดเอวเนาะ อาจเก่งจะเอามาทำเป็นคาดอกพร้อมกับใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะเก่งจริงๆเก่งก็ใช้อยู่แล้วนะคะ แต่เก่งจะมาทำให้มันเรียบร้อยมากขึ้นเนาะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะจะเอาไปทำให้มันใส่กับ ตัว ใบเล็กนะคะวิ flap bag lambskin นะคะของ Chanel เนาะโอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นสายคาดเอวนะคะ เดี๋ยวเก่งจะทำให้ดูแล้วก็ใส่ให้ดูด้วยนะคะว่าใส่แล้วมันออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้มันเป็นอะไหล่สีทองนะคะ เพราะฉะนั้นเก่งจะใช้ตัวคล้องที่เป็นสีทองเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้อาจจะผิด โอเค อันนี้เราจะใช้กับที่เจาะเข็มขัดนะคะ หรือเป็นตาไก่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวสี่แฉกนะคะ อันนี้ แบบนี้นะคะ เป็นการขันเข้าไป เป็นตัวสี่แฉกแบบนี้เนาะ โอเค เก่งน่าจะใช้ทั้งหมด3ตัวนะคะ ไหนๆจะทำแล้วก็ทำทีเดียวไปเลยเนาะ โอเคค่ะ เริ่มต้นเนาะเราก็ใช้ ตัวนี้เนาะอันนี้แล้วก็ตัวใช้เข็มขัดนะคะ เรา ต้องดูก่อนว่ารูน็อตของเราเนี่ยมันไซส์ประมาณขนาดไหนนะคะ เอาสักประมาณขนาดนี้นะคะ มันตัวนี้มันจะมีตัวปรับนะคะ แล้วก็ เจาะรูลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน็อตเข้าไปโดยใช้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ ขันหัวน็อต นี่นะคะ เราต้องคลายมันออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ ใส่เข้าไปในนี้เนาะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ขันตัวน็อตกลับเข้าไปนะคะ พยายามขันให้แน่นนะคะ มันจะ ได้ไม่หลุดง่ายเนาะ โอเค แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะ ตัวแรกเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เก่ง
วางสูงหวัง
จะเจาะตรงนี้เนาะ เส้นนี้มันจะบางกว่าเส้นแรกนิดนึงนะคะ ก็จะเจาะง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ขันลงไปเนาะ กดด้านหน้าให้สนิทนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ขันลงไปได้ง่ายเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เนาะ สีแดงที่เราจะใส่กับ ตัว เราจะเอามาแปลงใส่กับตัว Chanel ตัวเล็กตัวนี้เนาะ จะเจาะตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆกันเลยเนาะ มันจะได้ มาอยู่ ใกล้ๆกันนะคะ เวลาเราใส่ด้านหน้าเนาะ โอเคค่ะ แค่นี้เองนะคะ เห็นไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเก่งลองใส่ให้ดูเนาะ สีของตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะต่างกว่ากันนิดนึงเนาะ ตรงนี้มันจะเข้ม ตรงนี้มันจะอ่อน แต่ก็คือไม่เป็นไรเนาะ มันแล้วแต่เราว่าเราจะใช้ยังไงนะคะ เราพอใจที่จะใช้ยังไงเนาะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก่งลองใส่กับกระเป๋าให้ดูเนาะ ว่าทำเสร็จแล้วมันเป็นยังไง เราจะใช้งานมันแบบไหนนะคะ โอเค อันนี้ทำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเก่งใส่ให้ดูเนาะ อันนี้เก่งจะเจาะไว้2อันเลยเนาะ เห็นไหมเอ่ย จะใส่หัวห่วงไว้2อันเลย หัวห่วงอันนี้ก็คือเป็นที่เก่งซื้อมาจากเจริญรัตน์คราวที่แล้วเนาะ แต่ซื้อมาแค่6ตัวไม่ได้ซื้อเยอะ โอเคค่ะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเก่งจะให้ดูว่าเวลาเก่งใช้ยังไงก็คือเป็นแค่การคล้องแบบนี้เองเนาะ แล้วก็ถ้าเราจะเอามาเป็นคาดอกก็ได้ด้วยนะ ถ้าอันนี้เป็นสายคาดเอวเนาะ ถ้าเป็นคาดอกเก่งก็จะเปลี่ยนสายนะคะ มาเป็นตัวนี้
อารมณ์คนละอย่าง
ใช้ได้
อ๋อมีสี
ก็คือพยายามกระเป๋า1ใบใช้ให้ได้มากกว่า1แบบเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะไม่เบื่อกระเป๋าตัวเองเนาะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็คือใช้ได้2แบบแล้วเนาะ จริงๆอ่ะมันมีสาย cross body ด้วยนะคะ ที่ว่าเก่งเคย รีวิวให้ดูไปเนาะ อันนี้ตัวนี้เก่งจะเอามาใช้กับตัว Chanel ตัวเล็กตัวนี้เนาะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยแต่จริงๆแล้วเราจะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆก็ได้อย่างที่เก่งเคยรีวิวไปก่อนหน้านะคะ แล้วก็จะเอามาเป็นคาดอกก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันใส่ของได้ ค่อนข้างเยอะนะคะ สายมันค่อนข้างยาวก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนสายนะคะ ก็คือใช้สาย อันเดียวได้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือมันกลืนไปกับ4ชุดเลยเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการดัดแปลงกระเป๋านะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะที่ เพื่อนๆก็น่าจะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเนาะลองค้น ตู้กระเป๋าดูนะคะ ว่ามันมีอะไรที่เราสามารถเอามาปรับ เปลี่ยนได้นะคะ เพื่อเราจะได้เหมือนกับว่า จะได้ลดความอยากในการซื้อกระเป๋าใหม่ไปเนาะและเพื่อนๆจะได้ประหยัดเงินด้วยช่วงนี้ โอเคค่ะ ยังไงเกี่ยวกับการดัดแปลงกระเป๋าของวิดีโอนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย